สวัสดีเพื่อนชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องเดินทางไปคุยงานบ่อยๆ หรือออกทริปถ่ายรูปรวมถึงเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยต้องดูคลิปนี้เลยครับ เพราะในทุกครั้งที่เราเดินทางไกลๆเนี่ยครับสิ่งที่เราจะต้องพกไปด้วยคือพวกอะแดปเตอร์มากมายสายชาร์จต่างๆ แต่วันนี้ชีวิตง่ายขึ้นครับกับ Power Bank VINKO V สองร้อย ตัวนี้ครับ สำหรับดีไซน์นะครับดีมชอบมากดีมว่ามันสวยแล้วก็การใช้งานลงตัวมากครับเป็นดีไซน์แบบแนวตั้งนะ สามารถตั้งบนโต๊ะได้ข้างล่างก็จะมียางกันลื่นครับ ด้านหน้าจะมีโลโก้ VINKO นะครับ และบริเวณตรงนี้นะ จะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ จะบอกว่ากำลังไฟเราวิ่งอยู่เท่าไหร่ และก็เหลือเวลาชาร์จอีกกี่ชั่วโมงนะครับ กดหนึ่งทีก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้าบอกสถานะปัจจุบันครับว่ามีการใช้งานไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ รวมถึงเราเลือกได้นะครับว่าเวลาเราชาร์จอุปกรณ์เราเนี่ยจะให้หน้าจอติดตลอดไหม หรือกดค้างแบบนี้เพื่อให้โชว์เวลาเรากดปุ่มแค่ สามสิบ วิเท่านั้นครับ ถ้าเราพลิกมาดูด้านหลังแบบนี้นะครับ เราก็จะเจอกับตัวสายชาร์จที่เป็น built-in แล้วก็เป็นหัวชาร์จแบบ Type C แบบนี้ครับ ซึ่งเราสามารถดึงออกมาได้ถึง หกสิบห้า เซนติเมตรเลยนะ ก็ถือว่ามีความยาวในระดับหนึ่งเลยครับ และอีกหนึ่งจุดครับที่ดิมชอบก็คือบริเวณนี้นะ วางจอโทรศัพท์ได้ครับ แล้วก็เป็นแบบแม่เหล็กอย่างนี้เลย คือใช้งานดีมาก บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการการันตีนะครับว่า power bank รุ่นนี้เนี่ยปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานมอกมาตรฐาน สาม ซี นะครับ แล้วก็สามารถขึ้นเครื่องไปโซนยุโรป อีกข้างหนึ่งนะครับเขาก็จะบอกว่ากำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ส่วนด้านบนบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีพอร์ตชาร์จอีก สอง รูครับ จะเป็น Type C หนึ่ง รู แล้วก็ Type A หนึ่ง รูครับ สำหรับ Power Bank VINKO V สองร้อย ตัวนี้ครับดีว่าเป็น Power Bank ที่น่าสนใจมากครับ เพราะแน่นอนว่าการที่เราพกอะแดปเตอร์สายชาร์จต่างๆ ไปทำงานด้วยเนี่ยมันค่อนข้างวุ่นวายใช่ไหมครับ เปลืองเนื้อที่ในกระเป๋า แต่เจ้าตัวนี้เป็น power bank ขนาดความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ครับ สามารถทำให้เพื่อนๆชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ได้พร้อมกันถึง สาม อย่างครับ โดยที่ในการชาร์จนะครับ เพื่อนๆจะลดสายชาร์จไปได้ถึงเส้นแน่นอน เพราะว่าเขามีตัวสายชาร์จ built-in มาให้เป็น ยู เอส บี Type C ครับ ซึ่งสายชาร์จตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง Input และก็ Output เลยครับ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็มีพอร์ตชาร์จอีก สอง พอร์ตครับ เป็น Type C หนึ่ง พอร์ต และ Type A อีก หนึ่ง พอร์ตครับ ซึ่ง Type C สอง อันรวมกันนะครับ สามารถชาร์จได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ครับ ส่วนสาย ยู เอส บี Type A เนี่ยจะกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ รวมกันไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นั่นเองครับ สำหรับตัวหน้าจอครับ เขาเป็นหน้าจอแบบ แอล อี ดี นะฮะ สามารถเห็นได้ชัดเจนและก็สวยมากๆ เราจะเห็นได้เลยครับว่าตัว power bank ของเราใช้กำลังไฟชาร์จอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ก็จะมีแบ่ง Type A อยู่ด้านบนสีเขียวๆครับ ส่วน Type C เนี่ยจะอยู่ด้านล่างครับ และเราจะเห็นอุณหภูมิของตัว power bank เราด้วยนะครับว่ามีความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง แต่ต้องบอกเลยนะจากการลองใช้งานมาเนี่ย เขาคุมความร้อนได้ดีมากเลยครับ และแน่นอนว่าการที่เรามี power bank ความจุขนาด สองหมื่น มิลลิแอมป์แบบนี้ เพื่อนๆก็จะมีคำถามตามมาว่าขึ้นเครื่องบินได้หรือเปล่านะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้สามารถขึ้นเครื่องบินได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวฝั่งยุโรป หรือฝั่งจีนที่เพิ่งเปลี่ยนเพราะว่าเขารองรับตัว สาม ซี นะครับ ผ่านมาตรฐานตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจะเดินทางไปไหนสบายใจได้เลยว่าพกขึ้นเครื่องบินได้สบายมาก สำหรับคนที่ไม่ต้องเดินทางนะฮะ ตัวนี้มีมอก.ประเทศไทยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน เขามีการรับประกันสินค้านะครับ ถึง สอง ปีเต็มเลยนะ ถ้าเกิดอยากรู้เนี่ยก็ลองกดไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับในเรื่องการใช้งานโดยรวมต้องบอกว่าดีมเนี่ย happy มากเลยครับ กับ VINKO V สองร้อย ตัวนี้ ในส่วนของเทคโนโลยีการชาร์จเนี่ยเขารองรับ fast charge หลายแบบเลยครับ ดีมลองเอามาใช้งานไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก iPhone iPad รวมไปถึง Smart Watch สามารถชาร์จ fast charge ได้หมดเลยครับ ซึ่งแท่นชาร์จแบบนี้ครับ มันมีข้อดีมากเลยนะ เช่นถ้าเกิดเราไปคุยงานข้างนอก หรือว่ากำลังกินข้าวอยู่คนเดียวครับ เราสามารถชาร์จผ่าน power bank แล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วยได้แบบนี้ได้เลย หรือใครที่นั่งทำงานอยู่ครับ เวลาเราชาร์จ iPhone เนี่ยมันก็จะเป็นนาฬิกาใช่ไหม เราสามารถโฟกัสกับงานของเราบนหน้าจอโน้ตบุ๊กเราได้ โดยชาร์จผ่านตัว ยู เอส บี Type C ที่เป็นตัว built-in แบบนี้ครับ ส่วนพอร์ต ยู เอส บี Type C อีกอันหนึ่งก็เอาไว้ชาร์จโน้ตบุ๊กเราได้เลยครับ ส่วนสายชาร์จพอร์ต Type A เนี่ยส่วนใหญ่ดิมจะใช้ชาร์จ Smart Watch ของดิมครับ เวลาดิมเดินทางไปไกลๆ หรือว่าไปพักที่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็พก power bank ตัวนี้ไปก็เหมือนมีอะแดปเตอร์เพิ่มขึ้นแล้วครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่พูดก็ไม่ได้ครับ ก็คือเรื่องของน้ำหนักนะ ดิมว่าเจ้าตัวนี้เป็น power bank ที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ เมื่อเทียบกับความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ที่เขาให้มา ทำให้เวลาเราเดินทางไปข้างนอกครับ ใครที่เป็นสายคอนเทนต์สบายใจได้เลย เราสามารถเสียบชาร์จแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้แบบสบายๆ แล้วก็มาตรฐานทุกอย่างคือครบหมดเลย แน่นอนว่าทุกคนฟังมาถึงตรงนี้ คงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า VINKO V สองร้อย ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ สองพัน นิดๆเท่านั้นนะ ดิมแนะนำว่าเพื่อนๆติดตามลิงก์ใต้คลิปไว้เลยนะครับ ดิมทิ้งร้าน Official Store ไว้ให้แล้ว ดิมไปเช็คมานะ ถ้าช่วงโปรโมชั่นแบบ สอง สอง หรือว่าโปรกลางเดือนวันที่ สิบห้า แบบนี้เนี่ยเขามีการจัดทั้ง flash sale ทั้งคูปองส่วนลดต่างๆ ราคาดีมากนะครับ ไปกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เป็น Official Store มีบริการหลังการขาย รับประกันสินค้าถึง สอง ปีเต็ม คำถามสงสัยอะไรก็เข้าไปถามได้ที่ร้านเขาได้เลย หรือว่าจะแชทมาคุยกันในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดดูคลิปแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ด้วยนะครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่ๆแบบนี้เนี่ยจะได้ไม่พลาดกันครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย